สวัสดีค่ะ ก็จะเจอกันอีกเช่นเคยนะคะ ในช่องหมอกานต์ ยิบซีทาโร่นะคะ วันนี้จะเป็นการทำนายดวงรายวัน ประจำวันที่ 26 ธันวาคม 2566 คำทำนายนี้นะคะ เป็นการทำนายโดยส่วนรวม ไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ดูไว้เพื่อเป็นไกด์ไลน์หมอกานต์รับดูดวงส่วนตัวด้วยนะคะ ใครอยากดูดวงส่วนตัว ทักแชททักไลน์มีค่าครูนะคะ ตอนนี้เริ่มจากคนเกิดวันอาทิตย์ค่ะ คนวันอาทิตย์ The Empress The World อัศวินถ้วยนะคะ ราชินีเหรียญ คนวันอาทิตย์นะคะ ในช่วงนี้นะคะ ในส่วนของการงานนะคะ จะได้รับข่าวดีนะคะ ใครว่างงานตกงานมีโอกาสได้งานนะคะนะจะพูดจะคุยนะคะ จะติดต่อจะเจรจาอะไรกับใครในช่วงนี้นะคะ จะประสบผลสำเร็จ มักจะเกี่ยวข้องกับด้านร้านอาหาร มักจะเกี่ยวข้องกับคนหมู่มากนะคะนะมีโอกาสไปกินไปทานอาหารร่วมกันนะคะ มีโอกาสเดินทางไปเที่ยวไปพักผ่อนในสถานที่สวยงาม บางคนมีโอกาสเดินทางไกลได้ถึงต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศนะคะนะถ้าในส่วนของการงานนะคะ ประเภทโลกออนไลน์โลกโซเชียลค่อนข้างจะเด่นนะคะ หรือสินค้านำเข้าส่งออกระหว่างประเทศนะคะ ความสวยความงามเสื้อผ้าหน้าผมนะคะ ค่อนข้างจะโดดเด่นนะคะ ด้านของการเงินนะคะ จะมีเม็ดเงินก้อนใหญ่เข้ามานะคะ ผู้หญิงผิวขาวจะนำความสำเร็จมาให้ บางคนเกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์นะคะ การซื้อการขายการแลกเปลี่ยนการกู้แบงก์กู้ธนาคาร ก็จะได้รับข่าวดี ความรักนะคะ ใครที่คบหาดูใจกันอยู่นะคะ มีโอกาสอยู่ในช่วงของการวางแผนงานแต่งงานนะคะ ได้ด้วยนะคะนะมีโอกาสตั้งท้องตั้งครรภ์มีบุตรหลานบริวาร คนโสดนะคะ มีโอกาสพบรักทางโลกออนไลน์ โลกโซเชียลนะคะ ถ้าเป็นคุณผู้ชายก็จะเจอคุณผู้หญิงที่ค่อนข้างจะเป็นแม่บ้านแม่ศรีเรือนนะคะ หรือถ้าเป็น คุณผู้หญิงก็จะเจอคนที่มี จิตใจดีนะคะนะอยู่ใกล้กันแล้วจะมีความสุข ส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะ จะมีโชคมีลาภนะคะ จากการเสี่ยงดวงนะคะ เลขมงคลจากไพ่ยิปซีมีเลข 3100 นะคะ 3100 นะคะ ต่อไปคนวันจันทร์ คนวันจันทร์นะคะ 7 เหรียญ 2 เหรียญ คนวันจันทร์ในช่วงนี้นะคะ ใครหลายๆคนนะคะ การเงินนะคะ ค่อนข้างจะเขาเรียกว่าคำนวณการเงินแทบทุกวันนะคะทำบัญชีรายรับรายจ่ายนะคะนะจะใช้จะจ่ายอะไรละเอียดรอบคอบมากขึ้นนะคะ หรือบางคนการเงินในช่วงนี้ค่อนข้างจะหมุนนะคะนะหมุนติ้วๆหรือใครบางคนนะคะ 7 เหรียญ 2 เหรียญนะคะ การเงินอาจจะอยู่ที่คนอื่นได้ด้วยนะคะนะปล่อยกู้หรือเปล่านะคะนะก็เขาเรียกว่าการเงินค่อนข้างจะละเอียดถี่ยิบนะคะ นะในช่วงนี้นะคะ คนวันจันทร์นะคะมีดวงเดินทางนะคะทั้งกลางวันทั้งกลางคืนนะคะหรือเรียกว่ามีโอกาสเดินทางกลับถิ่นฐานบ้านเกิดนะคะนะเมืองนอนนะคะแปดถ้วยนะคะนะกลับไปในสถานที่เก่าๆที่เราได้เคยไปมาแล้วนะคะ นะพักผ่อนน้อยนะคะตื่นเช้านอนดึกนะคะหรืออาจจะบางคนอาจจะ เกี่ยวกับการงานก็อาจจะเข้ากะดึกนะคะได้ด้วยนะคะนะพักผ่อนเยอะๆนะคะระวังปวดหัวไมเกรนความดันนะคะวิงเวียนศีรษะนะคะมึนๆงงๆพวกนี้ต้องดูแลสุขภาพนะคะสี่เหรียญประหยัดมัธยัสถ์นะคะอยากเก็บอยากออมนะคะ นะก็เรียกว่ารู้จักคุณค่าของการเงินมากขึ้นนะคะใครหลายๆคนนะคะถ้าไม่มีความจำเป็นก็แทบจะไม่อยากจะใช้อะไรเลยนะคะ นะแต่ก็เป็นสิ่งที่ดีนะคะการประหยัดมัธยัสถ์นะคะส่วนทางด้านของ ความรักนะคะ <coughs> ความรักของคนที่มีคู่ครองบางคู่ อาจจะด้วยหน้าที่ของการงานนะคะนะอยู่กันคนละที่หรือเปล่านะคะ บางคนก็อยู่บ้านเดียวกันก็ทำงานสวนทางกันไปสวนทางกันมานะคะได้ด้วยนะคะ คนโสดนะคะคนโสดใครบางคนยังโหยหาอดีตอยู่นะคะไม่ปล่อยวางนะคะก็อยู่กับปัจจุบันดีกว่านะคะส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะใครที่ชอบการเสี่ยงดวงนะคะมีโชคมีลาภ ได้นะคะเลขมงคลจากพ่อยิปซีมีเลข7884นะคะ7ขอโทษค่ะ7284นะคะ7284นะคะ คนวันอังคารนะคะ อัศวินถ้วยนะคะกัลยาณมิตรนะคะในช่วงนี้คนวันอังคารนะคะจะได้เจอเพื่อนใหม่ มิตรใหม่นะคะนะรวมทั้งตัวเราเองก็ไม่คิดร้ายกับใครนะคะคิดดีกับคนรอบข้างนะคะคนรอบข้างก็คิดดีกับเราในส่วนของการงานนะคะยังมีลูกค้าเก่าๆลูกค้าประจำหรือเพื่อนนะคะมักจะเข้ามาอุดหนุนอยู่ตลอดนะคะ แปด ไม้เท้าการงานกันเยอะนะคะเรียกว่าทำงานสากกระเบือยันเรือรบนะคะนักขยันกระตือรือร้นนะคะเกี่ยวกับด้านของการงานมีโอกาสได้ขยับขยายงานนะคะสำหรับใครที่คิดอยากจะขยับขยายงานนะคะในช่วงนี้ก็อาจจะอยู่ในช่วงของใกล้ปีใหม่นะคะอาจจะอยากเพิ่มงานอยากต่อยอดธุรกิจก็ได้ด้วยนะคะ Judgment คำพิพากษานะคะนะการเริ่มต้นสิ่งใหม่นะคะดวงของเรากำลังจะมีความโชคดีนะคะนะเทวดาเป่าแตรให้คนตายฟื้นคืนชีพนะคะนะหลุดพ้นจากความทุกข์หลุดพ้นจากความ กังวลใจนะคะในสิ่งที่เราเครียดนะคะ ใครมีคดีความคดีความก็จะสิ้นสุดลงนะคะศาลก็จะยกฟ้องนะคะแต่เราต้องเป็นคนที่โดนใส่ร้ายนะคะถ้าเราผิดเราก็ต้องโดนลงโทษนะคะ นะใครเจ็บป่วยไม่สบายนะคะอาการป่วยก็จะดีขึ้นนะคะ6ดาบนะคะการเดินทางนะคะข้ามน้ำข้ามทะเลมีดวงเดินทางนะคะหรือบางคนก็มีโอกาสไปกินไปทานอาหารทะเลนะคะกับคนในครอบครัวกับคนรักนะคะนะการยกย้ายที่อยู่มีด้วยนะคะสำหรับใครหลายๆคนนะคะมีดวงยกย้ายที่อยู่ที่อาศัยหรือบางคนกลับถิ่นฐานบ้านเกิดนะคะ นะแต่ก็จะไปแบบ มีความสุขนะคะเรียกว่าจะไปอยู่ในสถานที่ที่ดีกว่าเดิมได้ด้วยนะคะสุขภาพนะคะ ภูมิแพ้นะคะผื่นคันนะคะนะต้องดูแลสุขภาพส่วนทางด้านของความรักคนมีคู่ครองนะคะนะก็ยังเป็นความรักที่ต้องประคับประคองกันไปนะคะคนโสดมีโอกาสพบรักนะคะเจอปุ๊บรักปั๊บเจอปุ๊บชอบปั๊บนะคะแต่จะมาจากแดนไกลนะคะก็เรียกว่า อาจจะข้ามน้ำข้ามทะเลมาได้ด้วยนะคะ ส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะมีโชคมีลาภได้นะคะส่วนเลขมงคลนะคะจากไพ่24นะคะมีเลข0806นะคะ0806นะคะ ต่อไปนะคะคนวันพุธ คนวันพุธนะคะ8เหรียญนะคะ โหอัศวินเหรียญคนวันพุธดวงดีนะคะ นะจะได้รับข่าวดีนะคะเกี่ยวกับด้านของการเงินนะคะบางคนมีโอกาสได้ซื้อรถใหม่นะคะได้เปลี่ยนรถใหม่หรือว่านำรถเข้ารีไฟแนนซ์นะคะนะในช่วงนี้นะคะเขาเรียกว่าใจใหญ่ใจถึงใจกว้างกล้าได้กล้าเสียกล้าทุ่มกล้าลงทุนนะคะ นะมีโอกาสลงทุนเกี่ยวกับการทำธุรกิจนะคะสำหรับใครที่กำลังวางแผนอยู่นะคะก็เรียกว่า มีดวงเสียเงินนะคะเกี่ยวกับการลงทุนนะคะแต่ก็ การงานนะคะยิ่งขยันยิ่งได้เงินนะคะนะยิ่งสร้างเม็ดเงินให้กับตัวเรานะคะการเงินไม่ขาดมือนะคะผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความรักให้ความเมตตานะคะมีโอกาสเดินทางไปวัด นะคะไปทำบุญไปปฏิบัติธรรมไปสวดมนต์ไปขอพรบางคนก็ไป อาจจะมีโอกาสไปวัด เก่าๆนะคะสถาน เขาเรียกว่าวัดโบราณนะคะนะก็มีโอกาสที่จะได้ไปกราบไหว้นะคะเดินทางไปไหนในช่วงนี้แคล้วคลาดปลอดภัยนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษาดวงชะตานะคะ นะผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความรักให้ความเมตตา6ถ้วยเกี่ยวข้องกับคนเก่าๆเพื่อนเก่าๆนะคะนะบางคนก็มีโอกาสกลับไปในสถานที่เก่าๆเดิมๆที่เราได้เคยไปมาแล้วอีกครั้งหนึ่งนะคะนะมีโอกาสที่จะได้เจอญาติพี่น้องเพื่อนฝูงนะคะ ส่วนทางด้านของ ความรักของคนมีคู่นะคะนะก็ยังเป็นความรักที่ดีอยู่นะคะ ใครที่โกรธกันนะคะมาก่อนหน้านี้นะคะก็มีโอกาสที่จะได้กลับมาพูดมาคุยนะคะมายูเทิร์น return กันใหม่นะคะ ส่วนทางด้านของ คนโสดนะคะมีโอกาสพบคนที่ถูกใจนะคะเป็นคนที่ อาจจะเป็นรักต่างวัยได้นะคะ ส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะยวดยานพาหนะจะให้โชคส่วนเลขมงคลจากไพ่24นะคะมีเลข8056นะคะ8056นะคะ คนวันพฤหัสนะคะ The Hierophant นะคะมีดวงเดินทางไปวัดนะคะไปทำบุญไปปฏิบัติธรรมนะคะไปสวดมนต์ไปขอพรนะคะนะก็เรียกว่าเกี่ยวข้องกับการทำบุญนะคะนะผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความรักให้ความเมตตานะคะในช่วงนี้เดินทางไปไหนแคล้วคลาดปลอดภัยนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษาดวงชะตานะคะ Judgment นะคะคำพิพากษานะคะคนวันพฤหัสในช่วงนี้ปลงๆกับชีวิตนะคะนะอยากเข้าวัดอยากบวชอยากอุปสมบทนะคะไม่อยากจะพูดอะไรกับใครนะคะก็เรียกว่าอดีตนะคะทบทวน สั่งสอนอะไรมามากมายนะคะก็บางคนก็คิดทบทวนอดีตที่ผ่านมาแล้วนะคะปลงๆกับชีวิตนะคะ นะก็ Judgment นะคะก็เรียกว่า เป็นไพ่แห่งการหลุดพ้นนะคะหลุดพ้นจากความทุกข์ใจนะคะหลุดพ้นจากความเครียดนะคะ นะสิ่งดีๆก็กำลังจะเข้ามานะคะถ้าใครที่มีความกังวลใจอะไรอยู่นะคะ นะบางคนมีโอกาสได้บวชด้วยนะคะเขาเรียกว่าการบนบานศาลกล่าวไว้นะคะใครบางคนอาจจะมีการบนบานศาลกล่าวไว้ก่อนหน้านี้นะคะก็ตัดสินแล้วนะคะยังไงก็ต้องทำตามคำที่ ไปขอไปบนบานไว้ด้วยนะคะนะ Judgment ขึ้นมาเขาเรียกว่า พิพากษาแล้วนะคะใครมีคดีความนะคะคดีความก็จะสิ้นสุดลงนะคะศาลก็จะยกฟ้องนะคะ นะเราต้องเป็นคนที่โดนใส่ร้ายนะคะถ้าเราผิดเราก็ต้องโดนลงโทษนะคะ คิงดาบนะคะมีบางสิ่งบางอย่างต้องตัดสินใจนะคะนะความเข้มแข็งความมุ่งมั่นความอดทนนะคะด้านของการงานนะคะ นะรับผิดชอบได้ดีนะคะละเอียดรอบคอบนะคะ The Empress นะคะผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความรักให้ความเมตตาทั้งผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิงทั้งเป็นผู้ชายนะคะ คุณผู้ชายในช่วงนี้นารีอุปถัมภ์นะคะอาจจะเป็นคุณภรรยาคุณแม่นะคะพี่ป้านาผู้หลักผู้ใหญ่ก็ได้นะคะส่วนทางด้านของความรักนะคะใครที่มีคู่ครองอยู่แล้วนะคะมีโอกาสตั้งท้องตั้งครรภ์นะคะแบบกระทันหันได้ด้วยนะคะนะเขาเรียกว่าจะมีบุตรหลานบริวารนะคะ นะบางคนก็ไปขอจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะก็ จะได้ตามคำที่เราขอไว้นะคะส่วนทางด้านของ คนโสดนะคะมีโอกาสพบรักเจอปุ๊บรักปั๊บเจอปุ๊บชอบปั๊บนะคะ ส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะจะให้โชคส่วนเลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะมีเลข5003นะคะ5003นะคะ ต่อไปคนวันศุกร์ คนวันศุกร์นะคะ7ไม้เท้านะคะความขยันความเพียรพยายามความกระตือรือร้นนะคะนะในด้านของการงานนะคะขยันนะคะหรือใครที่ว่างงานก็มีโอกาสได้งานนะคะ นะก็อย่าอยู่เฉยนะคะการสอบการแข่งขันนะคะในช่วงนี้นะคะก็จะได้รับข่าวดีนะคะ10ดาบนะคะ คนวันศุกร์นะคะในช่วงนี้จะได้รับข่าวคราวการเจ็บการป่วยการเป็นการตายของใครนะคะเขาเรียกว่าเกี่ยวข้องกับโรงพยาบาลนะคะหมอนัดอยู่หรือเปล่าตัวเราเองนะคะบางคนก็อาจจะไปเยี่ยมคนอื่นนะคะได้ด้วยนะคะด้านของการเงินนะคะมีโอกาสใช้จ่ายเงิน เป็นก้อนนะคะนะเรียกว่ารายจ่ายมารออยู่เลยนะคะ2ถ้วยนะคะ นะจะได้เจอเพื่อนใหม่มิตรใหม่นะคะกัลยาณมิตรใหม่ๆคนโสดมีโอกาสพบรักนะคะ นะเขาเรียกว่าจะมีโอกาสพบคนที่ถูกใจเป็นพ่อไม้เป็นแม่ไม้นะคะ6ดาบมีดวงยกย้ายนะคะมีดวงเดินทางนะคะบางคนยกย้ายที่อยู่นะคะบางคนยกย้ายสถานที่ทำงานนะคะได้ด้วย นะคะ6ดาบทุกสิ่งทุกอย่างนะคะจะ ค่อยๆดีขึ้นนะคะไม่ว่าเราจะกังวลสิ่งใดอยู่นะคะในด้านของการงานนะคะใครที่ทำเป็นลูกจ้างประจำก็เรียกว่ามีดวงมีจุดหักเหได้แต่เราก็ได้งานใหม่นะคะก็เรียกว่ามีโอกาสได้ที่ใหม่ได้งานใหม่ ส่วนทางด้านของสุขภาพนะคะปวดหลังนะคะกระดูกสันหลังภูมิแพ้ผื่นคันนะคะการเงินนะคะโน่นพังนี่พังโน่นเสียนี่เสียซ่อมแซมปรับปรุงนะคะสิ่งต่างๆ ความรักนะคะของคนที่ มีคู่ครองนะคะก็ยังเป็นความรักที่ต้องประคับประคองกันไปนะคะ โชคลาภนะคะใครที่มีโอกาสเดินทางไปร่วมงานศพเอาเลขจากคนเสียชีวิตมาเสี่ยงนะคะส่วนเลขมงคลจากพ่อ24นะคะมีเลข7026นะคะ7026นะคะ เข้าไปคนวันเสาร์ คนวันเสาร์นะคะ5ดาบ คนวันเสาร์ในช่วงนี้นะคะอึดอัดใจนะคะบางสิ่งบางอย่างนะคะอึดอัดใจเกี่ยวกับ สถานที่ทำงานนะคะบางคนนะคะ นะก็เรียกว่างานเยอะงานมากภาระสิ่งต่างๆนะคะเข้ามาให้เราต้องแบกให้เราต้องรับการงานในวันนี้นะคะอาจจะไม่ได้ราบรื่นอย่างที่เราวางไว้นะคะ นะมักจะโดนขัดแข้งขัดขาจากเพื่อนร่วมงานนะคะหรือบางคนก็อาจจะโดนเพ่งเล็งจากผู้หลักผู้ใหญ่นะคะในสถานที่ทำงานได้ด้วยนะคะเหนื่อยๆนะคะรู้สึกเหนื่อยๆกับงานนะคะอึดอัดนะคะอยากออกอยากย้ายนะคะนะจะรอดไหมจะไหวไหมนะคะสำหรับใครบางคนนะคะก็คิดแบบนี้นะคะนะก็ขอให้อดทนไปนะคะทุกอย่างมันก็มีโอกาสรอดนะคะก็เรียกว่า ถ้าจะเปลี่ยนแปลงก็หาที่ใหม่งานใหม่ให้ได้ก่อนนะคะก็ค่อยปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงนะคะภาระสิ่งต่างๆเข้ามาให้เราต้องรับผิดชอบเยอะแยะมากมายนะคะด้านของการเงินนะคะนะก็เหมือนกับว่า มีรายจ่ายรออยู่นะคะ5เหรียญมีโอกาสใช้จ่ายเงินเป็นก้อนนะคะนะบางคนก็เกี่ยวข้องกับใบบิลใบเสร็จค่าโน่นค่านี่นะคะค่าน้ำค่าไฟค่าชงค่าเช่าได้หมดเลยนะคะ นะหรือบางคนก็ อยู่ในช่วงของการ ซ่อมแซมปรับปรุงนะคะสิ่งต่างๆนะคะ ส่วนทางด้านของ ใครบางคนนะคะนะอึดอัดอยากพักผ่อนอยากลาหยุดอยากลาออกอยากลาพักร้อนนะคะอยากไปวัดอยากไปปฏิบัติธรรมอยากไปทำบุญนะคะนะเจ้าชายถ้วยนะคะเขาเรียกว่าสติปัญญานะคะไพ่แห่งสมาธินะคะก็อยากจะไปนั่งปฏิบัติธรรมเป็นสิ่งที่ดีนะคะก่อนปีใหม่ก็หาเวลานะคะไปปฏิบัติธรรมนะคะจะเสริมดวงนะคะให้กับตัวเรานะคะ ความรักนะคะ ความรักในช่วงนี้นะคะคนวันเสาร์นะคะต้องเป็นความรักจะทำอะไรในวันนี้นะคะต้องไม่ใจร้อนนะคะนะ ความอีโก้ของเรานะคะความใจร้อนนะคะมันมีโอกาสมีปากเสียงได้นะคะส่วนทางด้านของ โชคลาภนะคะใครที่ชอบการเสี่ยงดวงนะคะ วันนี้โชคลาภไม่โดดเด่นนะคะ เลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะมีเลข5050นะคะ5050นะคะนี่คือดวงของคนวันเสาร์นะคะก็จบลงแล้วกับคำทำนายเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ